เก่ามุมเดิมมันละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่มเติมคือ อาหารการกินที่ซุปมะเขือ <laughs> ซุปมะเขือต้มไข่ค่ะซุปโอวัลตินให้หลาน โอวัลติน หลานน้อยอยากกินโอวัลตินซุปโอวัลตินให้หลานก่อน เราย้ายกันที่ซุปมะเขือ สากพี่น้องไข่ต้มไว้แล้ว ต้มไข่สี่หน่วยเมื่อวานนั้นเมื่อวานได้เจียวมันได้ต้ม นี่แหละเมนู อาหารแต่ละมื้อละวัน ซุปมะเขือ ซุปมะเขือค่ะ พริกอันนี้พี่น้องเบิ่ง ต้มมาแล้วพี่น้อง ต้มมะเขือต้มพริก พริกต้มเอา เพราะว่า ขั้นขัว <laughs> ต้มมาแล้วก็ง่ายดีพี่น้อง ต้มกับมะเขือไปเลยค่ะต้มพร้อมกันมะเขือ แล้วก็ไข่แล้วก็พริกก็ต้มพร้อมกันไปเลย ซุปมะเขือกินกับข้าวเหนียวค่ะ แล้วแต่ละมื้อละวันนี่เนาะพี่น้องเอ้ยอาหารการกิน หมอน้อยต้ม พริกก็บ่หลายเม็ดดอกพี่น้อง นี่แหละครัวน้อยๆค่ะ อาหารการกินครัวก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง มุมเก่ามุมเดิม โขลกพริก ต้มแล้วก็โขลก ซุปมะเขือ ค่อยตำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันมีน้ำ มันติดมันหลานน้อยแล้ว <coughs> ก็ค่อยบี้เอามันอันนั่นที่กระเด็น ใส่ตา <laughs> โขลกพริกเนี่ยหม้อ นี่อาหารบ่มีอย่างไรแล้วพี่น้องแต่ละมื้อละวันจังซี่แหละ ที่เฮาเฮ็ดไปแล้วก็ กินได้สองคาบเนาะถ้ากินยามมื้อเช้าก็เฮ็ดยามมื้อเช้าก็ได้กินทำมื้อเว้นอีกรอบนึง ถ้าว่าเฮ็ดตอนแลงก็เฮ็ดกินพอกินหมดเนาะค่ะเพราะว่ามันค้างคืนบ่ได้ แต่ละมื้อละวันกับข้าวกับน้ำพี่น้อง นี่ก็นั่นดู โขกแห้งบ่ได้พริกก็ได้เข้าตา โขลกพริกเสร็จแล้วก็ บ่ต้องเอาละเอียดหลายดอกพี่น้อง เป็นมือจะมือจักหน่อย <laughs> มือจักหน่อยมือจักหน่อย นี่แหละค่ะอาหารการกินแต่ละมื้อละวัน อันนี้มาแกะมะเขือ เขือก็ฮ้อนนะพี่น้องเด้อเอานี่ใส่นี่เขือแกะมะเขือใส่ครก บ่หลายหน่วยแล้วค่ะซุปประมาณ10กว่าหน่วยนี่แหละ พอได้กิน พอได้ซุปไหลเนาะค่ะเนาะ